มีบทพระบาลีที่กล่าวว่า ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง แปลความเป็นภาษาไทยได้ว่าบุคคล หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น คนทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี คนทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ในภาษาไทยเราก็ได้มีคำพูดที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่หลายครั้งคนเราก็อาจจะมีความคิดว่าทำไมเราทำดีแล้ว แล้วทำไมถึงไม่ได้ผลดี ทำไมเราทำดีแล้วทำไมเขายังไม่เห็นความดีของเรา อย่างนี้เป็นต้น เบื้องต้นเราต้องพินิจพิจารณาก่อนว่าเราทำความดีก็ เราทำความดีก็เพื่อที่ตัวเราเอง เราไม่ได้ทำความดีเพื่อที่คนอื่น จะต้องมายกย่องสรรเสริญเรา เราทำปุ๊บเราก็เป็นคนดีปั๊บนั่นแหละ คนอื่นจะมายกย่องสรรเสริญหรือไม่ยกย่องสรรเสริญ อันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่น แล้วก็ในทางเดียวกัน ทำความชั่วปุ๊บเราก็เป็นคนชั่วปั๊บ คนอื่นเขาจะเห็นหรือจะไม่เห็น อันนั้นก็เป็นเรื่องของคนอื่น และแม้กระทั่งว่าในยุคนี้สมัยนี้แม้ว่าคนทำความชั่ว ก็มีคนสรรเสริญ ก็มีเยอะแยะ เมื่อผลประโยชน์ลงตัวกัน ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน แม้ว่ารู้ว่าคนนี้เป็นคนชั่ว ก็ยังมีหมู่มีคณะอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่า โลกนี้มันก็ไม่ใช่ เป็นอย่างนั้นไปสักทีเดียวหรอก ยังมีผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิอยู่ในโลกนี้อยู่อยู่บ้าง ดังนั้นเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะทำความดีแล้ว เราก็ต้องพินิจพิจารณาไปให้ถ่องแท้ โดยเฉพาะถ่องแท้ในส่วนที่ว่า เราทำเพื่อในส่วนของตัวเรา แล้วก็ความดีนี้น่าจะต้องแบ่งแยกไปในส่วนของความเป็นบุญ กับความเป็นกุศล บุญคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความ แช่มชื่นใจ เบิกบานใจแช่มชื่นใจ สิ่งนั้นก็เรียกว่าบุญ แต่ส่วนในความเป็นกุศลก็คือความฉลาด คือฉลาด ที่จะแผ้วถางกิเลส อย่างเช่นเราทำทำบุญถวายข้าวปลาอาหาร หรือว่าไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากต่างๆ ไปช่วย คนพิการ ไปช่วย คนตาบอดอะไรต่างๆ ก็รู้สึกแช่มชื่นใจ อันเนี้ยก็เป็นบุญ อาตมาภาพเคยพาคณะ ญาติโยมที่จังหวัดระยองเรานี่ ไป เลี้ยงอาหารเด็ก หูหนวก ที่โรงเรียนเด็กหูหนวกแห่งหนึ่ง ก็ทุกคนก็มีความดีใจที่ได้ไปเลี้ยง ได้ไปเลี้ยงอาหารเด็กหูหนวก แล้วก็เด็กๆเขาก็มีความใสซื่อบริสุทธิ์ ปีก่อนก็ไปอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนคนตาบอด ที่จังหวัดนครราชสีมา เราก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้เอาขนมเอาไอติมเอาเสื้อเอาของใช้อะไรต่างๆไป จริงๆแล้วโรงเรียนเขานะมีของที่ รองรับเด็กๆหมดทุกๆอย่างนั่นแหละอาหารการกินอะไรต่างๆนะมีหมด แต่ว่าเด็กเขาก็ดีใจว่าเขาไม่ถูก ปล่อยให้โดดเดี่ยวนะเขาก็ดีใจว่ามีคน มีมีคนไปเยี่ยมเขา เข้ามากอดเข้ามาคุย เข้ามาถาม เด็กตาบอดนี่มาเด็กผู้ชายเด็กตาบอดนี่เข้ามากอดพระ แล้วก็ถามว่าอันนี้อะไรจีวรเนี่ยเขาจับจีวร อันนี้จีวรอ๋อเขาก็จับคลำคำคำคำ เขาไม่เคยรู้นะไม่เคยเห็นนะ ปกติจับเพื่อนก็จะเห็นแต่เสื้อนะเป็นอย่างนี้นะ จีวรเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้ พอให้เด็กขอบคุณเขาก็มาพูดขอบคุณแล้วเขาก็มาร้องเพลง เป็นเพลงเกี่ยวกับเป็นเพลงที่ค่อนข้างให้กำลังใจเหมือนกับว่าชีวิตคนเรานี่มันต้องก็ต้องเจออะไรเรื่องราวต่างๆแต่ก็ต้องผ่านไป คณะญาติโยมเรา ทีดีโยมผู้หญิงก็ร้องไห้นะ เออคือขอบใจเด็กคนนั้นด้วยนะกลุ่มนั้นด้วยนะ หลังๆก็ก็เลยไปกันอยู่แทบทุกปีนะโยมที่เคยพาไปครั้งแรกนะ อันนี้ อันนี้มีส่วนที่เป็นกุศลด้วยนะ ส่วนที่เป็นกุศลก็คือบางทีเราเนี่ยอยู่ใน ในโลกนี้เนี่ยบางทีเรามองอะไรแคบๆแล้วก็มีเรื่องที่เราเกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลงต่างๆมากมายนะ เราก็มองแต่ส่วนของเราตรงนี้ พอเราไปเห็นโลกกว้างมากขึ้นเช่นเห็นเด็กที่เขาด้อยโอกาสมากกว่าเรามากขึ้นแล้วก็จะมีความรู้สึกเออเรานี่ก็เป็นผู้ที่โชคดีดังนั้นบางทีเรื่องอะไรที่ว่ามันผ่านมองผ่านไปได้ เราก็ค่อยผ่านค่อยละไปได้โดยง่ายเพราะว่าเราเห็นว่าบางทีมันมีคนที่ ที่ลำบากมากกว่าเราอีกนะ การที่เห็นโลกกว้างการที่มองโลกกว้างก็จะได้ข้อคิดอย่างนี้ ดังนั้นในส่วนที่ไปเลี้ยงอาหารเด็กแล้วเรามีความดีใจอันนั้นก็เรียกเป็นบุญ แต่ข้อคิดอะไรที่จะมาสอนตัวเราให้ลดละกิเลสความหลงอะไรได้บ้าง อันนั้นนะก็เป็นกุศล ปัญหาสำคัญในตอนนี้คือชาวพุทธเราเนี่ย ส่วนใหญ่ ใฝ่ในการทำบุญ แต่เราไม่ใฝ่กุศล คือต้องการจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าสบายใจ แล้วเราก็ทำ แต่เราก็ไม่ไม่คิดถึง ในส่วนที่เป็นกุศล กุศละนี่แปลว่าความฉลาดฉลาดนี่นอกจากฉลาด ฉลาดในการเผาผลาญกิเลสแล้วยังต้องฉลาดในการกระทำด้วยนะ เคยมีท่านเจ้าอาวาสวัดหนึ่งอยู่แถวๆสมุทรสาครท่านบอกว่า ไม่รู้ว่าหมอดู หมอดูไปหมอดูไปโฆษณาอะไรให้ล้างห้องน้ำ คนมาล้างห้องน้ำที่วัดกันเต็มเลยนะ ทั้งที่บางทีห้องน้ำเพิ่งล้างไปเมื่อตอนบ่ายเอาตอนเย็นมีอีกคนนึงมาล้างอีกแล้ว บังเอิญว่าน้ำมันก็ไหลลงไป ลงไปในคลองแล้วทำให้ปลานะตายเพราะว่าไอ สารที่ใช้ในการ ล้างห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสารที่ มีฤทธิ์ที่รุนแรงนะ เนี่ยแล้วก็คือนี่ก็เป็นกุศลความฉลาด ที่ต้องฉลาดด้วยไม่ใช่ว่า อยากทำบุญอย่างเดียวโดยที่ว่าไม่ได้ดูว่ามันจะมีผลเสีย อะไรตามมาหรือแม้กระทั่งห้องน้ำมันสะอาดอยู่แล้ว แต่เราอยากจะได้บุญ เราก็เลยไปขอพระท่าน ล้าง หรือบางทีเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรา ตั้งไว้ในจิตใจ แล้วเราไม่ได้ดู ผู้รับเลยนะ แต่บางคนถวายอาหารพระ แล้วก็อยากจะได้บุญก็บอกพระต้องฉัน จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว ถวายปุ๊บก็ได้บุญปั๊บแล้วนะ คือบางทีเขาบอกว่าเออถวายแล้วแล้วทำไมไม่แหว่ง จริงๆเขาก็ได้บุญแล้วแล้วก็เพื่อนๆก็ลงไปทานเขาก็ได้บุญได้บุญอีกนะ สมมติจะให้พระ ตักหมดทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างวัน ปีใหม่วันสงกรานต์วัน วันสำคัญสำคัญที่คนมาเยอะๆนี่โอ้โห ก็คงจะลำบาก ท้องไส้ แล้วถ้าพระต้องต้องต้องฉันตามที่โยมบังคับหมดทุกอย่างพระก็คงจะต้อง ป่วยมีโรคมีอาพาธต่างๆด้วยเป็นแน่แท้นะ เนี่ยก็คือ ความความเป็นบุญแล้วก็ความฉลาด ในการทำบุญ หรือบางทีญาติโยมบางท่าน มีความเชื่อความเคารพความเชื่อในเทพ ในอินพรหมยมยักษ์อะไรส่วนตัวนะ เราคิดว่าทำอย่างนี้สิ่งนี้ต้องจะต้องเป็นบุญจะต้องได้บุญมากเลย ก็พยายามที่จะ เอาความเชื่อของตัวเองมายัดเยียดใส่ให้พระนะ วันก่อนมีโยมมาบอกว่า จะถวาย รูปปั้นนะพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนะ ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะ เราก็บอกว่าอันนี้ที่วัดนี้มัน นี่เรามีป้ายเขียนอยู่ว่าไม่ได้ไม่ได้รับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ของเขาเป็นมหายาน เป็นฝั่งจีนฝั่งอะไรนู่น แต่เราเป็นเถรวาทนะ เราเห็นบางวัดที่รับอะไรเยอะแยะมากมายบางทีมันจะเยอะไป มีเทพมีพราหมณ์มีฮินดูมี อะไรต่างๆเราว่าเราก็อาจจะเยอะไป ก็เลยบอกเขาไปว่าไม่ได้รับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้พูด ให้กับเขาไปก็อาจจะรุนแรงคือบางทีคนเราทำบุญเนี่ยต้องทำในสิ่งที่ ผู้รับเนี่ยควรจะทำในสิ่งที่ผู้รับเนี่ยขาด อ่าเช่นสมมุติสมมุติว่าที่นี่กำลังสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยโอเคถ้าเกิดทำบุญสร้างช่วยสร้างโบสถ์นี่โอ้มันก็น่าจะยินดี แต่ว่า เอ่อเอาความต้องการของตัวเองมายัดใส่ ก็โชคดีที่เขาเข้าใจ มีโยมบางคน ไม่เข้าใจ เคยมีคนมาทำบุญที่นี่บอกว่า ผม จะ ขอสร้างพระประธาน เป็นเจ้าภาพคนเดียวเลยเราบอกพระประธานไม่ได้พระประธานนี่ต้องสามัคคีกันให้ทุกคนมีส่วน ทำบุญร่วมกัน เป็นสามัคคีนะโยม อาแปะคนนี้นี่เขาก็บอกว่าไม่ได้นะต้องเป็นผมคนเดียว คนอื่นให้ไปสามัคคีอย่างอื่นดิ แล้วก็ต้องแปะชื่อผมเขียนไว้ด้วยนะ เราก็บอกไม่ได้หรอกโยมเขาต้องสามัคคีกันแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยทั้งวัดเนี่ยไม่เห็นมีชื่อไม่ไม่มีป้ายชื่อเลยเพราะคุยกันไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดแล้วว่าเราจะไม่แปะป้ายชื่ออะไร ตามเสาตามโต๊ะตาม คนนั้นถวายอันนั้นคนนี้ถวายอันนี้มันดู มันมันก็จะดูเยอะมันดูเลอะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่ขอบใจโยมหรอกเราขอบใจโยมแต่ว่า อะไรมันจะดูเยอะดูเลอะบังเอิญว่าญาติโยมก็เข้าใจญาติโยมที่วัดเราก็เข้าใจ อันนี้เป็นกุศลกุศล บุญกับกุศลมันก็เลยมันก็เป็นของที่คู่กัน แต่ว่าในในในมุมหนึ่งมันให้วัตถุประสงค์ ที่ต่างกันเอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ก็ขอให้ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลนะเอาให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเจริญพร